เข้ามาเลย
แป๊บหนึ่งนะ
มันถอยไปละเข้ามาเลย
ชาร์จเสร็จแล้ว มันอยู่นี่
โอเคซ้ายสองตัวเข้ากลางตัว
กำลังไปช่วย
ดาวหนึ่ง
ได้แล้ว
ผมวาร์ปหนีนะ ตัวมาแทรก
วาร์ปเลย
ไปเลยไปเลย
มันน่าจะโดนเปรย์
โอ๊ยเฮีย
กำ
ไม่ทันว่ะ
ได้ไม่ทัน มันจ้ำไปฝั่งนู้นนะตัวหนึ่ง
ตายกลางอากาศ
จ้ำไปฝั่งนู้น
ว่าไง
มันกำลังวิ่งมา มันกำลังวิ่งมาได้
โอเคโอเค
อยู่ข้างบนนี้ตรงปิงเลย
เธอเขาเล่นกับมันอยู่ มันเล่นด้วยกันไหม
อยู่ไกลไหม
มันวับไปหาดาแล้ว ข้างหลังหลังด้า
ก่อแตกยัดยัด
ในบ้านเหรอ
เออ
ใช่ อยู่บนหินตัวหนึ่ง
สวย
เข้าไม่ได้
เอ้ยอีกตัวหนึ่งกดแตกแล้ว มันซ้ำพี่ละสวย
ที่เหลือรอ
ทำไมเกาะขาว
Oh, nice one.
มีวาคารี่อ้าวโดนข้างหลัง
อ้อมหลังอยู่ มันน็อกมัน
ยิงปัดปัดจนกว่าจะมั่นใจ กำลังจะไปหาเพื่อนปะวะ รออยู่ กำลังจะออกมาแล้ว ก่อแตก
มีตัวนะพี่
เออ ออกมาแล้ว บอกตัวรอดได้อยู่ ดาวไปหนึ่งเหลือเราตัว
Hold it, hold it.
ยิงแล้วก็เปลี่ยน position โอเค จบไปหนึ่ง
ขวาพี่ขวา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 
เออรู้แล้วรู้แล้ว โอ้เต็มเลย อยู่ตรงนี้เอง3ตัว ดาวไปแล้ว1ตัวขวามือสุดนี้ เออเดี๋ยวหนูจัดการต่อเอง โอ้